พี่จะบอกเคล็ดลับอะไรดีๆให้ไหม เคล็ดลับเลิศๆอ่ะในการได้โชคได้ลาภนะคะ น้องรู้จักพระภูมิบ้านพระภูมิเรือนไหม ภูมิบ้านภูมิเรือนนะคะ พระภูมิในบ้านอ่ะถ้าที่ภูเก็ตนี่จะมีนะคะ จะมีการไหว้พระภูมิ พระภูมิในบ้านมีการทำภูมิอะไรอย่างเงี้ย ภูมิบ้านก็คือเหมือนเสาเอกในบ้านนะคะ นะคะ ก๋งบอกว่าถ้าเกิดว่า เช่นพี่ยกตัวอย่างนี้นะ สมมุติว่า เราไหว้ภูมิบ้านภูมิเรือนเราก็เดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่า เนี่ยค่ะ น้องเห็นไหม เห็นป่ะ เห็นที่เสาไหมคะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ภูเก็ตเขาจะมีการไหว้พระภูมิ ไหว้ทำภูมิอะค่ะเขาเรียกว่าทำภูมินะคะ ทีนี้นะกงสอนพี่แบบนี้ท่านบอกว่านะคะ ให้เรา เคารพนับถือพระภูมิบ้านพระภูมิเรือนอะให้เหมือนญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ให้เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ในบ้านเราพ่อแม่เราอย่างเงี้ย วันไหนเราทำกับข้าว เราทำกับข้าวอะไรอร่อยอร่อยกินนะคะ เราทำอะไรอร่อยอร่อยกินเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบ่งขึ้นมา ใส่ถ้วยเล็กๆนะ กับข้าว ข้าวน้ำ กับข้าวอร่อยอร่อยของเรา ข้าวแล้วก็น้ำนะคะ ข้าวนี่ก็ตั้งให้พูนๆหน่อยนะ ใส่ถ้วยเล็กๆได้ เพราะว่าหิ้งเล็กนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งบูชาท่าน นะคะ บอกว่าวันนี้ทำกับข้าวอร่อยมาก ก็เลยอยากจะถวายพระภูมิบ้านพระภูมิเรือนบอกเงี้ย แล้วจะได้โชคได้ลาภมาไม่ขาดสายเลยค่ะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าเกิดบางบ้านอ้าว หนูไม่รู้จักเลย หนูไม่เคยทำภูมิบ้านเลยอะไรอย่างนี้นี่นั่น ให้ยึดเสาเอกอะค่ะ เสาเอกในบ้าน แล้วก็เอาเก้าอี้ก็ได้ นะคะ เอาเก้าอี้ไปตั้ง เอาเก้าอี้ตั้งแล้วก็ถ้าเรามีกับข้าวอะไรพิเศษเราก็ตักใส่ถ้วยอย่างเงี้ย ไปถวายท่านแล้วก็จุดกำยานให้ท่านก็ได้แล้วก็บอกกล่าว บอกคุ้มครองลูกหลานด้วยให้ลูกทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอย่างเงี้ยค่ะ พี่ได้ประจำเลย